Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
สวัสดีครับผมเปารถเรซซิ่งครับ วันนี้ได้มาแถวอ้อมน้อยครับ ก็อันนี้จะเท่าที่เห็นนี่ก็คือรถของพี่หลิวลู่ลมนะครับ หรือวรวุฒิแซ่หลิวนะครับ อดีตนักแข่งนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ทำการแข่งขันแล้ว เราก็มาดูกันว่าหลังจากที่ไม่ได้แข่งแล้ว พี่หลิวเขาทำอะไรนะครับ ผมนู่นเดินอยู่นู่นครับ ผมสวัสดีครับพี่หลิวครับ
ดีครับ
ครับผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ช่วงหลังไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ อันนี้จะเป็นที่บ้านของพี่หลิวเองนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ไม่ได้แข่งแล้วทำอะไรอยู่ยังไงอยู่บ้างครับพี่
ก็เปิดร้านทำอาชีพ รับทำรถซ่อมรถอะไรบ้าง
ทำ ทำรถนะครับ อ่ารถยนต์อันนี้รถยนต์รถส่วนตัวนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นรถส่วนตัวสองคันด้านนี้ดีกว่าครับ กับตระกูลพวก เค อาร์ ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ทำเอาไว้เป็นรถเป็นรถแข่งด้วยใช่ไหมครับพี่
รถแข่งด้วยรถขี่เล่นด้วยรถลูกค้าด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับอ๋อมีจอดเรียงไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่บ้านของพี่หลิวมีอะไรกันบ้างครับ ไปดูฝั่งนู้นกันไหมพี่
ครับ <laughs> ลกหน่อย
เริ่มมา เริ่มไล่ตั้งแต่ฝั่งนู้นโอ้โหแต่เอาผมให้ดูเครื่องตัวนี้หน่อยอันนี้เครื่องใหม่วะเนี่ยพี่
ไอ้ของมันเร็วแล้วครับ
ก็โอ้โหสวยทีเดียวครับอ่ะครับ
มันจะลกหน่อย
บ้านของพี่หลิวหลังจากที่ไม่ได้แข่งแล้วนะครับ ก็มาทำร้านทำเปิดอู่ซ่อมเองนะครับ ก็จะมีทั้งรถเก่ารถใหม่นี้รถป๊อปใช่ไหมครับพี่
ครับ แซด เอ็กซ์
แซด เอ็กซ์ นะครับ อันนี้คุมไว้ไม่มีใครขี่
ก็ยังไม่ได้ทำครับยังไม่ได้โมกำลังจะกำลังเอามาโม
ครับแล้ว แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าลูกชายก็ไม่ได้ขี่แล้ว
ก็ยังครับยังยังยังไม่ตกลงกับใคร
ยังใช่ไหมครับ <laughs> โอเคนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเอามาดูรถคันนี้คันนี้ก็ทำเอาไว้
คอนคอนคอร์ด
คอนคอร์ดนะครับทำเอาไว้คันนี้ทำเอาไว้นานแล้วเหมือนกันนะพี่
นานแล้วคันนี้ก็ขี่เล่นมาอะไรมั่งมาออกทริปมั่งอะไรครับ
ครับคันนี้ก็ใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะพี่นะครับเจ็ตสกีด้วยนะครับ
ใช้ได้ปกติครับ
อ่าอันนี้ที่เห็นเป็นเครื่องยิงทรายใช่ไหมพี่
ตู้ยิงทรายครับ
เราก็รับยิงทรายให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมครับอืมตอนนี้ต้องบอกว่าเห็นสองจังหวะเป็นหลักแล้ว
รับอ่า
แล้วอย่างรุ่นรุ่นอื่นรุ่นอื่นทำด้วยไหมครับพี่
ทำหมดทุกรุ่นนะครับ
ทำหมดทุกรุ่นนะครับ ทั้งสายพานนะครับ แล้วก็รถสองจังหวะสี่จังหวะ X Max ก็ทำหมดใช่ไหมครับ
ใช่ ทำหมดครับเพราะช่วงนี้ก็คือสายพานส่วนมากลูกชายผมให้ลูกชายรับทำ
อ๋อเจ้าแชมป์ทำอยู่นะครับพี่นี่จะเป็นรถสายพาน
ใช่ครับ ใช่ นี่พวกงานเขา
อ๋อ เป็นงานของลูกชาย
งานผมจะพวกเดี๋ยวนี้ผมจะทำแต่สองจังหวะแล้วก็งานยากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าให้เขาทำงานบ้าง
อ่ะ <laughs> ให้ก็ทำงานบ้างนะครับ อันนี้เป็นเป็นเครื่องของลูกค้านะครับอันนี้
ครับ มัน
มาอัพอัพอัพลูกไหมครับพี่
เอามาแก้ครับเขาทำที่อื่นมาแล้วมันไม่จบ
อ๋อ ก็คือพี่หลิวพี่หลิวก็รับแก้งานให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เซ็ตไฟเซ็ตขาลงเซ็ตเสื้อสูบเซ็ตสเก็ตโซ่แล้วอะไรไป
อ๋อ อ่า เรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าหลังบ้านพี่เขามีอะไรนะครับ ข้างหลังก็จะมีถ้วยเป็นการการันตีว่าพี่เขาได้มาจากการแข่งขันจริงๆนะครับ อันนี้เป็นอะไร
ได้ไป อะไรเก่าสะสม
อะไรสะสม
อะไรสะสม
เอามาใช้ได้ใช้งานได้ไหมพี่ใช้ได้หมดทุกชิ้นนะครับอ่าฮะ
ใช้ได้หมดใช้ได้หมดอะครับ ก็เก็บไว้ใช้อนาคตบ้างอะไรบ้างอ่ะ
ครับอืมก็คือเป็น
เผื่อบางทีลูกค้าของลูกค้าไม่มีของลูกค้าขาดหายอะไรเงี้ยเราก็มีให้เขาไง
อ๋อ
ไม่บางทีไม่ค่อยได้คิดตังค์อ่ะ
<laughs> แต่ต้องบอกก่อนรถรถที่เอาเข้ามาทำที่นี่พี่พี่หลิวจะเน้นอะไหล่แท้
แท้ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็คือพี่หลิวว่า
แท้ครับ
ใช้ของแท้เป็นหลักนะครับ อ่ะมีเครื่องกลึงด้วยนะครับ เอาไว้ทำงานให้กับลูกค้าก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกอันนี้เป็นท่อ
นาเล็ก
ท่อนาเล็กนะครับโอ้โหท่อของพี่เล็กเมืองนนท์นะครับ ก็จะมีอยู่แขวนอันนี้ส่วนใหญ่เอาไปแข่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับไว้แข่งสนามครับ เอาไว้ test เวลาที่สนามมั่งอะไรพวกนี้ครับเพราะว่า
อืม อือฮึ
สมัยนี้ขี่ถนนตำรวจจับ
ครับ
<laughs> เข้าสนามดีกว่าครับ
<laughs> ครับ เข้าสนามครับพี่เขาพี่เขา
จบ จบง่ายกว่าเพราะเราสายเรามาเราเดินทางนี้อยู่แล้ว
แนะนำ ครับ
เข้าสนามมันมันไม่ใช่เรื่องยากนะ
ครับอืมอันนี้ก็เป็นเสื้อ
เสื้อ เค อาร์
ฮะ
เสื้อรถแข่งถอดมา
เสื้อรถแข่งอ๋อ
ปลดประจำการ
ปลดประจำการแล้ว มาดูด้านในนิดนึงครับพี่
ลบลบกว่าข้างนอกครับข้างใน สมบัติเยอะครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่หลิวเขาจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
สมบัติมันเยอะครับ
อืม นี่ ผมไปดูถ้วยข้างบนก่อน นะครับอันนี้จะเป็นชั้นอะไหล่ รถนะครับ
มันจะรกหน่อยเพราะว่าข้างในผมทำงานวันกลางคืนผมจะทำข้างในครับ
อืมจริงๆก็เป็นเรื่องปกติของ สำหรับอู่หรือว่าร้านทำรถนะครับอันนี้เป็นเครื่องรถแข่งไหมครับพี่
ก็เครื่องรถแข่งเครื่องเครื่องเขาเรียกเครื่องอาจารย์ครับ
เครื่องอาจารย์
ไว้ test เวลา test ว่าอันนี้มันทำแล้วมันดีไหมอะไรเราจะได้มาทำรถลูกค้าได้ครับ
อ๋อก็คือเก็บไว้เป็นข้อมูลให้กับ
ใช่
ลูกค้าครับ
ใช่ครับ ก็ทำแล้วอันแล้วก็แก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยให้มันดีแล้วเราก็ไปทำให้ลูกค้า
อืม
มันจะได้ไม่หลงทาง
อืม ครับ อะไรก็จะมีสต็อกไว้ให้กับลูกค้าด้วยเหมือนกันนะครับแล้วตัวนี้เมื่อไหร่เราจะได้เห็นผลงานนะครับ
โหยังไม่ว่างเลยดิงาน งานลาดงานหลวงมันเยอะจัด
<laughs> ก็คือ รถแข่งทางตรง
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ทำใช่ไหมพี่อืม
ทำครับ
ครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ อดีตนักแข่งครับที่หลังจากที่ไม่ได้ทำการแข่งขันแล้วนะครับก็มาทำร้านเป็นของตัวเองนะครับอ่าเป็น
ร้านมันทำมันจริงๆเราทำมายี่สิบปีแล้ว
ครับ
แล้วก็เราก็ย้ายจากบ้านเก่ามาอยู่ที่นี่
ครับ อ่า ตัวบ้านเก่าผมก็เคยไปถ่ายลงหนังสือแล้วนะครับอันนี้ก็เอามาถ่ายลงอีกรอบนึงครับผมถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆก็ไปติดตามได้ในในนิตยสารรถเรซซิ่งนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นี่เราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางพี่หลิวมีเพจมีเพจด้วยใช่ไหมพี่
เอามันเป็น Facebook ของผมอะครับ
เป็น Facebook อ่าเป็น Facebook ของพี่หลิวเองนะครับอ่าในนั้นก็จะมี
ใช่ครับ
มีงานของพี่หลิวเป็นหลักนะครับเอ่อเวลาลูกรถลูกค้าเอาเข้ามาให้ทำนะครับหรือว่าเอ่อถ้าเกิดลูกค้าต่างจังหวัดต้องการสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็สั่งได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ ส่วนมากได้เหมือนได้หมดอะครับได้คือเราก็รับหมดอะครับสั่งอะไรเราเราก็หาให้ได้หมดอะครับเราก็ทำให้ได้หมดว่าบางทีลูกค้าก็ส่งต่างจังหวัดก็ส่งทั้งเครื่องมา
ครับ อืม
เอามาให้ทำ
ถ้าอย่างนี้พี่หลิวเออเวลาทำรถให้กับลูกค้าเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราแข่งมาก่อนอย่างเงี้ยเอามาช่วยได้เยอะไหมพี่
โอ้ก็เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกนะเครื่องอาจารย์พวกเนี้ยมันคือก่อนที่เราจะทำรถลูกค้าเราก็ต้องทำรถเราให้ดีก่อนให้ได้ก่อนให้จบก่อนเราไปทำรถลูกค้ามันก็จบแล้วเพราะเรามีข้อมูลแต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลเราไปทำมันก็มันไม่จบอ่ะ
อืม ครับ ครับ
มันก็ต้องมานั่งไล่ลูกค้ามาเสียเวลากับเรา
หา อือฮึ เราก็หาไม่เจออีกนะว่ารถมันเกิดจากสาเหตุอะไรย
ใช่ เหัมือน
งไงตรงไหน
เหมือนรถรุ่นใหม่ๆอย่างออกเนี่ย X Max อะไร N Max ออกอะไรเงี้ยก็ซื้อมาทำกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราไล่เออมันมันวิ่งได้แล้วมันอะไรได้แล้วปุ๊บเราก็ถึงจะ
อืม
มีข้อมูลไปทำให้ลูกค้ามันก็จะง่ายกว่า
อ๋อครับ ก็มีครบนะครับถือเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับในย่านของอ้อมน้อยนะครับหรือว่าแถวพุทธมณฑลนะครับ ก็ ใครที่สนใจก็แวะเข้ามา พูดคุยหรือว่าสอบถามพี่หลิวกันได้นะครับ เห็นมีตัว นู้นด้วยเป็นตัว เอ่อคาวา
ลีโอสตาร์
ลีโอสตาร์ครับ ผมมาให้ดูคันนี้นิดนึง ลีโอสตาร์ครับ คันนี้ แต่ต้องบอกว่าสภาพสภาพใหม่ทีเดียวแต่ว่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังยกมาให้พี่หลิวทำครับทำทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับอืม ก็เลยเก็บมาฝากกันนึงครับสำหรับ ร้านทำรถนะครับผมเอ่อที่ก็เน้นในเรื่องของการแข่งขันด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามได้ครับแล้วก็เข้าไปดูของกันได้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับรถ Racing ด้วยก็จะได้มีร้านใหม่ๆแล้วก็ข้อมูลใหม่ๆมาให้นำเสนอให้กับแฟนๆรถ Racing ได้ชมกันนะครับก็ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ร้านของพี่หลิวลู่ลมนะครับผมครับพี่หลิวครับ